สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky วันนี้เราก็มา ดูบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้าๆนกจะร้อง แต่ว่าก็หนาวก็เล็กจะเป็นคนที่ชอบเดินเล่นนะคะ ตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็นเป็นการออกกำลังกายนะคะค่ะวันนี้เราจะมาเรียนคำกริยานะคะ สามคำวันนี้เล็กเตรียมมาก็คือคำว่า essen essen aß hat gegessen นะคะ เรามาจะเรียน 3 ช่องกริยานะคะ ก็คือช่องของ das Präsens ปัจจุบัน Präteritum ก็คืออดีต แล้วก็ในส่วนของ das Perfekt ก็คือเป็นอดีตเหมือนกัน แต่ว่าอดีตที่ใช้คุยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นส่วนของ Präteritum เนี่ย มันก็ใช้แต่ใช้ไม่ค่อยบ่อยนะคะ จะใช้เกี่ยวกับการเขียนหนังสือ หรือว่าการอ่านนวนิยายนะคะ จะไปใช้ค่อนข้างที่จะเราไม่ใช้พูดกัน คือใช้ส่วนน้อย essen aß hat gegessen ก็คือการกินนะคะ กิน มันมีในส่วนคำว่า essen จะใช้กับคนนะคะ essen Menschen แล้วก็ fressen Tiere Tiere ก็คือสัตว์นะคะคำว่า fressen คือการกิน แต่เราก็ใช้กับเปรียบเทียบคนที่กินตะกกกินมุมมามนะคะ เป็นเหมือนกับกินมุมมามก็ใช้คำว่า fressen ซึ่งมันไม่ค่อยสุภาพนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของประโยคตัวอย่างเช่น ประโยค essen นะคะ มันจะใช้กับ verb คำกริยาที่เป็น accusative object ก็คือกรรมตรงนะคะ เช่น ich esse einen Apfel ich esse einen Apfel ก็คือฉันกิน der Apple ก็คือ der Apfel มันเป็นเพศชาย มันถูกกิน มันก็จะผันจาก der เป็น den ก็คือ ich esse den Apfel ก็คือลูกแอปเปิลลูกนั้นหรือ einen Apfel นะคะ einen Apfel ก็คือหนึ่งลูกนะคะ เฉพาะเพศชายนะคะจะเปลี่ยนก็จะเป็น ich esse einen einen ก็คือหนึ่งนะคะ einen Apfel ก็คือแอปเปิลหนึ่งลูกก็คือเป็นคำนามที่ bestimmter Artikel ก็คือเป็นคำนามที่ ตรงๆนะคะว่าอันนั้นหนึ่งอันนะคะหนึ่งอันนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นอันไหนนะคะอันนั้นแล้วก็ unbestimmter Artikel คือไม่เจาะจงนะคะก็คือเป็นหนึ่งอันอันไหนก็ได้นะคะขอให้เป็นหนึ่งอัน และ ich esse eine Zitrone ich esse eine Zitrone ก็คือฉันกินลูกมะนาวหนึ่งลูก มันเป็นเพศ die มันก็ไม่เปลี่ยนนะคะ จาก die ก็เป็น die นะคะ เปลี่ยนเฉพาะเพศ der ก็คือกฎทองของการผันคำกริยาในส่วนของ accusative ซึ่งเป็นกรรมตรงนะคะต่อไปคำต่อไปคือคำว่าตัวคำกริยาคำว่า helfen helfen half Hat geholfen, helfen, half, hat geholfen ก็คือความช่วยเหลือหรือการช่วยเหลือนะคะ เราจะมาดูประโยคในส่วนของนี้นะคำกริยาเขาจะใช้กับ dative object ก็คือคำกริยาตัวนี้เขาจะใช้กับกรรมรองนะคะ ซึ่งเรามาดูรูปประโยคกันว่ามันต่างกับ Akkusativ ยังไงนะคะ ก็คือ ich helfe dir, ich helfe dir คือฉันช่วยเธอนะคะ สังเกตดูนะ เช่นคำว่าคำกริยาที่เป็นของ Akkusativ ก็คือเช่น ich liebe dich คำว่า verb lieben เนี่ยก็คือใช้กับ คำกริยาของ กรรมตรงจาก ich เป็น dich นะคะ แต่ถ้าเป็นของ helfen ich helfe dir นะคะ ich liebe dich สังเกตความแตกต่างไหมคะว่า dich กับ dir นะคะ dich มันจะใช้ ผันจาก du เป็น dich ใช้กับ Akkusativ กรรมตรง ส่วน dir นะคะ ich helfe dir ก็คือเป็นจาก du เป็น dir ก็คือเป็น dative ก็คือเป็นกรรมรอง สังเกตจากไหนเราจะสังเกตว่าประโยคไหนใช้กับกรรมตรงกรรมรองก็ดูจากรูปประโยคแล้วก็คำกริยาที่ ใช้เชื่อมในรูปของประโยคนี้ก็จะเป็นการกดง่ายๆในการแยกนะคะว่าตัวไหนเป็น Akkusativ กรรมตรง หรือว่าตัวไหนเป็น dative กรรมรองนะคะ เช่นตัวอย่างของประโยคนี้ก็คือ ich helfe dir, ich helfe meiner Mutter, ich helfe meiner Mutter เราช่วย ฉันช่วยเธอ ฉันช่วยแม่ของฉัน ช่วยทำอะไร ถ้าเป็นประโยคที่ อดีตที่เกิดมาแล้วเราก็อาจจะบอกว่า ich habe meiner Mutter geholfen หรือ ich habe dir geholfen นะคะ ich habe dir geholfen ก็คือประโยคของคำว่า helfen นะคะในการแต่งประโยค แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ genießen, Genuss hat genossen, genießen, Genuss hat genossen ก็คือ genossen คำนี้มาจาก genießen ก็คือการดื่มด่ำกับธรรมชาติ เช่น im Sommer kann ich gut die Natur genießen. Im Sommer kann ich gut die Natur genießen ก็คือในช่วงหน้าร้อนนี่นะคะ เราก็จะสามารถที่จะดื่มด่ำนะคะกับธรรมชาติ เพราะว่าทุกอย่างมันก็เขียวไปหมดเนาะ หรือว่า Heute die Sonne scheint, heute die Sonne scheint, ich genieße die Sonne, ich genieße die Sonne คือฉันดื่มด่ำกับแสงแดดนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวมันไม่ค่อยจะมีแดดออก ถ้าเมื่อไหร่แดดออกนะคะ คนเยอรมันเขาจะชอบแล้วทำไมก็ถึงมีความสุขในการตากแดด นี่ก็เป็นคำวันนี้เราก็นำมาเรียน 3 คำนะคะ คือคำว่าเพื่อนๆนะคะ เวลาเรียนภาษาเยอรมันพยายามจำ3ตัวนะคะ คือรูปปัจจุบันนะคะ แล้วก็รูปในอดีต แล้วก็ จะเพื่อจะได้เราจะได้รู้หลักนะคะในการเรียนคำกริยา และก็การแต่งประโยคแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้า Ciao.